สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ย เป็นเสื้อโทนสี ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับเป็น สีที่น้องที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยชอบนะครับก็เลย หาซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็สกรีนชื่อน้องไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ สัญญาตรงนี้เลยว่า ไม่ใช่ตัวสุดท้ายแน่นอนมันจะมีมาอีกเรื่อยๆอย่างแน่นอน นะครับ มาดูก่อนนะครับว่าผมจะพูดถึงน้องคนใดนะครับดูหลังเสื้อกัน นะครับคุ้นเคยกันอยู่แล้วล่ะเนาะ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ น้องไข่มุกนันนภัสสมวัฒน์สมาชิกรุ่นที่5ของวง BNK48 และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับก็ ต้องบอกว่า ติดตามน้องมาได้ ระยะใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าใครเห็นคำโปรย ของคลิปในวันนี้เนี่ยเก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไข่มุกเนี่ยทำให้ผมแพ้ใจน้องจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้สารภาพตามตรงเลยว่า ตอนแรกเนี่ยผม ตอนรุ่งห้าเปิดตัวมา ผมยังไม่โดนน้อง คนไหนตกเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ถ้ามันยังไม่โดนตกจริงๆก็ไม่ต้องรีบต้องร้อนไม่ต้อง ดิ้นรนอะไรก็อยู่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามวงไปเรื่อยๆต่อไปโดยที่ ถ้าไม่โดนตกจริงๆก็ ไม่เป็นไรแต่สุดท้าย น้องไข่มุกนี่แหละนะครับ ที่ เป็นหนึ่ง เดียวนะตอนนั้นที่เป็นตัวแทนของรุ่น5ที่ทำให้ผมตกลงปลงใจ มอบตำแหน่งโอชิให้แก่น้องจนได้นะครับมันก็ มีใน เหตุผลหลายๆเรื่องรูปร่างหน้าตาก็ส่วนหนึ่ง เนาะผมก็เป็นผู้ชายผมก็ชอบผู้หญิงน่ารักน่ารักมันก็มีอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า น่ารักอย่างเดียวไม่พอแน่นอนผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าผมมองไปถึงนิสัยถึง อะไรด้วยนะครับแล้วก็ หลังจากตามน้องมาได้สักระยะหนึ่งระยะใหญ่ๆเนี่ยก็ เห็นนิสัยต่างๆของน้องก็ทำให้รู้สึกว่า ต่อให้ผมเก่งมาจากไหนผมก็แพ้หัวใจ อย่างน้องจริงๆนะครับน้องเป็นเด็กที่ มีคุณภาพมากๆ จริงๆนะต้องชื่นชม น้องมากๆในเรื่องของความคิดความอ่านอะไร หลายๆอย่างของน้องเนี่ย มันดีมากๆดีมากๆจริงๆนะครับ ความมุ่งมั่นใจสู้ทุ่มเทความเป็นผู้ใหญ่ อะไรต่างๆ ความอดทนโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ รวมมาเป็นไข่มุกเนี่ยแหละ แล้วก็ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ <coughs> เราได้เห็นเลยว่า หัวใจของน้องเนี่ย แข็งแกร่งมากๆจริงๆนะครับอ่ะทุกคนทราบมาดีอยู่แล้วว่า <coughs> มันเกิดเหตุการณ์ที่ มีการโกงเงินโดเนทที่จะต้องนำไป เขาเรียกว่า นำไป ซื้อโทเค็น เพื่อใช้โหวตในงาน General Election ของ น้องไข่มุกนี่แหละนะครับ แล้วก็ โอ้โห มันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆ เรื่องใหญ่มากๆจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวของน้องไข่มุกเองถ้า บอกว่าน้องไม่ได้หวังตรงนี้เลยก็ไม่ใช่นะครับ แต่น้องก็รู้ว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่อ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน แต่ว่า น้องก็สู้เต็มที่อยากที่จะได้โอกาสตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นเนี่ย แน่นอนแฟนคลับทั้งหลายใจเสียกันพอสมควร ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ โดเนทเงินตรงนี้ไปแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ผมก็ไม่โอเคไม่ happy เท่าไหร่นะครับ <coughs> แล้วตัวน้องเองที่ ลงแข่งขันน่ะ แน่นอนว่าไม่ happy อยู่แล้ว นะครับ แต่ น้องก็ออกมาพูดด้วยอารมณ์ที่ นิ่งมากๆนะผมว่าอ่านจากคำที่น้องเขียนน่ะ คืออ่ะน้องไม่โอเคแหละ แต่น้องก็ออกมา ก็เรียกว่าควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ อันนี้คือจุดเด่นของน้องไข่มุกเลยนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เข้าวงใหม่ๆ ใครดูสารคดีรุ่น 5เนี่ยจะเห็นเลยว่า ตอนที่ประกาศเพลงเดบิวต์ครั้งแรกอะเซตแรกออกไปเนี่ยมันไม่มีชื่อน้องแต่น้องก็นิ่งมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ติดจนได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเหตุการณ์นี้อีกนะครับ เกิดขึ้นน้องก็ออกมาพูดให้กำลังใจแฟนคลับอีกโดยที่ตัวเองไม่ร้องไห้ฟูมฟายนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนเขาเรียกอะไรใครดูไลฟ์ก่อนหน้านั้นก็จะเห็นว่าน้องสัญญาแล้วว่าจะไม่ร้องไห้นะครับ รวมถึงใน คลิปแนะนำตัวของน้องที่เพิ่ง Official เพิ่งลงไปเมื่อไม่กี่วันก่อนด้วยน้องก็สัญญาแล้วว่าจะไม่ร้องไห้ ซึ่ง ตั้งแต่ น้อง <coughs> เข้าวงมาผมแทบไม่เคยเห็นน้ำตาของน้องไข่มุกเลยนะ คือไข่เห็นครั้งเดียวในสารคดีรุ่น 5แหละ ไม่แน่ใจว่าน้องร้องไห้เรื่องอะไร ไม่ใช่ร้องตอนที่แบบติดแล้วด้วยนะ ติดทั้งเพลงเดบิวต์ติดทั้งวง ไม่แน่ใจเหมือนว่าร้องไห้ด้วยอะไร เขายังไม่มีคำตอบนะครับ ก็ <coughs> ชื่นชมน้องตรงนี้มากนะครับ เพราะว่า แฟนคลับใจเสียถ้าน้องแบบ อ่อนแอตามเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่นะครับ น้องก็ต้องเป็นแบบผู้นำที่รวมจิตรวมใจแฟนคลับให้กลับมาให้ได้ นะครับ ก็ชื่นชมมากๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ประทับใจจริงๆนะครับ แล้วก็ ใน <coughs> อีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นไปแล้วก็คือใน คลิปแนะนำตัวของน้องนะครับเราก็จะเห็นว่า เขาถ่ายกันมานานแล้วแหละตั้งแต่แบบน้องเข้าวงใหม่ๆเลยมีไปเล่น น้ำที่ทะเลบางแสนเล่นเครื่องเล่น ถ้าใครจำได้เนี่ยจะมีรูปที่น้อง ถ่ายรูปที่ทะเลอยู่ เนาะมันช่วงนานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตัดสลับกับเหตุการณ์ในปัจจุบันที่น้องพูด ถึงชีวิตหลายๆอย่างในวง นะครับแล้วก็มันมีช่วงท้ายๆที่ผมรู้สึก happy จริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับ <coughs> เด็กยุคใหม่นะครับน้อง ถ้าว่าตรงๆเนี่ยน้องก็ออกมายอมรับเองแหละว่าช่วงนั้นน้อง ศักยภาพด้านการร้องการเต้นอะไรแล้วแต่มันสู้เพื่อนๆในรุ่นไม่ได้นะครับน้องก็ แต่น้องใจสู้ไม่แพ้อยู่แล้วไม่ท้อถอยนะครับแล้วก็ น้องก็อยากติดเพลงเดบิวต์ไปกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั่นแหละในรุ่นนะครับแล้วก็ได้คุณครูเนี่ยแหละที่ช่วยเคี่ยวเข็นช่วยกัน สอนให้น้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้มีศักยภาพเท่าเพื่อนให้ได้น้องก็ ออกมาพูดว่าขอบคุณออกมาพูดขอบคุณคุณครูเนี่ยแหละว่าถ้าไม่มีครู น้องก็คงอาจจะไม่ติดนะครับก็ขอบคุณคุณครูที่ช่วยเคี่ยวเข็นที่แบบยังไม่ทิ้งเด็กคนนี้แล้วก็ <coughs> พาน้องขึ้นมาประสบความสำเร็จจนได้นะครับก็ ชื่นชมผมชื่นชมน้องมากๆนะเพราะว่าแบบ น้องเติบโตขึ้นมาได้แล้วน้องไม่ลืมว่า <coughs> ใครที่เป็นคนทำให้น้อง มีวันนี้ได้อันนี้น่าชื่นชมมากๆนะครับประทับใจมากๆจริงๆ ชอบเด็กแบบนี้มากๆที่แบบ เคารพคุณบุญคุณครูไม่อกตัญญูเนี่ยประทับใจมากๆจริงๆสำหรับน้องไข่มุกนะครับแล้วก็ ใน <coughs> งานจับมือที่ผ่านมาผมก็มีโอกาสได้ พูดคุยกับน้องด้วยนะครับก็ ช่วงซื้อน้ำเนี่ยจะได้คุยกันแบบจุกๆเลยนะครับก็ <coughs> ถือว่า เพิ่งเจอน้องไปไม่นานเนาะ รถโชว์ครั้งก่อนก็เพิ่งเจอไป แล้วก็มา งานในครั้งนี้ก็ได้เข้าไปคุยกับน้องอีกนะครับก็เข้าไป ให้กำลังใจน้องแหละนอนเดินเข้าไปก็แบบทักทายกันน้องจำได้แหละก็ happy <laughs> ก็แสดงว่าไอ้ครั้งที่แล้วที่น้องเรียกชื่อผมอะน้องจำได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่แบบเรียกพอเป็นพิธีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ happy หนึ่งอย่างแล้วก็คุยเรื่อง หลักๆเรื่องการเรียนของน้องแหละเพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้องได้ที่ฝึกงานหรือยังน้องก็บอกว่ายังไม่ได้ทำ port เลย กำลังทำอยู่นะครับก็ <coughs> เอาใจช่วย น้องนะครับแล้วก็ น้องก็แซวอยู่ว่าแบบ มาหาใคร เนี่ย ผมก็บอกไปเอ้ยก็ไข่มุกเนี่ยแหละมาหาไข่มุก นะในรุ่น5ก็ชอบหนูที่สุดแล้วเราก็ต้องออกตัว ให้ชัดเจนนะครับน้องก็เลยถามกลับว่า <coughs> แล้วในวงพี่ชอบใคร ผมก็บอกว่าน้องโยกชอบใครมากที่สุดผมก็บอกไปว่า น้องโยเกิร์ต นะครับน้องก็เลยได้คุยกันเรื่องน้องกับโยเกิร์ตว่าแบบ อายุเท่ากันเนาะแต่ว่า <coughs> โยเนี่ยก็จะเรียกไข่มุกว่าพี่นะครับคนหนึ่งเกิดต้นปีคนหนึ่งปลายปีนะจริงๆก็เกิดปีเดียวกันนะครับก็ คุยกันยาวๆนะครับในเรื่องต่างๆของน้องไข่มุกก็ happy มากๆนะครับที่ได้คุยกับน้องอีกครั้งแล้วก็ ไม่รู้หนูเข้ามาชมคลิปนี้หรือเปล่านะถ้าเข้ามาชมก็จะบอกหนูเลยว่า <coughs> หนูก็คือก็บอกไปแล้วเนาะต่อหน้านะครับว่าหนูก็คือ member ของรุ่นที่5ที่พี่ชอบที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้าหนูอยู่กับวงต่อไปเรื่อยๆจนหมดสัญญาแน่นอนว่า <coughs> มันจะมีวันหนึ่งที่หนูจะได้ขึ้น ไปเป็นคามิโอชิ ของพี่ในวงนี้แน่นอนนะครับ ขอให้หนูรู้ไว้เลยว่าพี่พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่เสมอ พร้อมที่จะเขียนเรื่องราวดีๆของหนูพร้อมที่จะทำคลิป เรื่องราวดีๆของหนูแล้วก็จะไปให้กำลังใจหนูให้ได้มากที่สุดจะพยายามไปให้ได้ครบทุกงานนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ